เอาละครับทุกคนครับวันนี้มาพบกันกับผมนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลแล้วก็นี่เลยครับ whiteboard ต้องซีเรียสกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยทำอีกแล้ว แล้วก็ทำไมถึงไม่เคยทำก็ไม่รู้ แต่มีคำถามมาจาก ไอ จี คาดว่าคุณคนนั้นจะชื่อคุณวรเมธถ้าเกิดเรียกผิดก็ขออภัยด้วย วันนี้จัดให้เลยอย่างรวดเร็ว นั่นคือเรื่องของเป็นตารางการฝึกซ้อม หรือเขาเรียกว่า workout split แต่ว่าต้องแยกให้ออกกับสิ่งนี้แล้วก็เป็น workout program นะครับ อันนี้ไม่ใช่โปรแกรม โปรแกรมนี่มันเป็นลักษณะแบบวางแพลนมาเลยสำหรับบุคคล แล้วก็เป็นแต่ละอาทิตย์ไม่เหมือนกันลากยาวอาจจะแบบเดือนหนึ่งสี่สิบห้า วันอย่างเงี้ย อาทิตย์นี้วันจันทร์อาจจะเล่นแบบหนึ่งอาทิตย์นี้ในวันเดียวกันอาจจะเป็นชิ้นส่วนเล็กอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แต่นี่คือมันเป็นเหมือนกับตารางคร่าวๆให้เห็น เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในระหว่างนี้ก็แล้วกันคิดว่าทุกคนต้องได้อะไรแน่ๆแหละ ไม่มากก็น้อยทั้งที่บางคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่มันต้องมีอะไรอ่ะที่ต้องได้แน่นอน อธิบายปูพื้นฐานก่อนตอนแรกว่าทำไมถึงจำเป็นที่ต้องมี และทำไมเราต้อง track การ track การจด ว่าเรายกได้เท่าไหร่ นั่นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราแข็งแรงขึ้นหรือเปล่า การที่เรา track แล้วพบว่าช่วงนั้นน้ำหนักเราขึ้น เรื่องที่มันจะต้องตามมาแน่คือ เราต้องยกน้ำหนักหรือเล่นได้หนักมากขึ้นถูกไหมมันจึงจะเป็นไปได้กัน แต่ถ้าเกิดบอกว่าคุณยกได้เท่าเดิม แต่น้ำหนักมันขึ้น อาจจะเรื่องอาจจะเป็นเรื่องนึงที่ต้องพิจารณาว่าเฮ้ยนี่คือเราหนึ่งมันเป็นแค่ไขมันขึ้นมาหรือเปล่าวะหรือว่าสองเรา train ไม่ hard enough อะมันไม่โหดเพียงพอหรือเปล่า หรือเราอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าเราจะได้จะไม่พิจารณาได้ หรือว่าช่วงนั้นเราลดน้ำหนักอยู่ แต่ว่าเรายกน้ำหนักความเข้มข้นของการออกกำลังกาย การยก มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่ว่าน้ำหนักเราลดอยู่ นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงมี progress ขึ้นมาถูกไหมฮะ นั่นก็คือประโยชน์ของการที่เรา track แต่การที่เรา track เนี่ย มันมีแค่อย่างเดียวที่จะ track มันได้จริง ๆ ในการที่เข้าเราเข้าจิมนะครับ คือเราต้องยกในท่าหลักๆ หรือเรียกว่า big lift หรือว่าเรียกว่าแบบ free weight ต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นที่เป็นดัมเบลอะครับ หรือเป็นบาร์เบลอะครับ ที่ไม่ใช่เครื่องอะฮะตัดเครื่องออกไปนะฮะเพราะว่าเครื่องในแต่ละที่ถูกไหมองศาไม่เท่ากัน เครื่องในแต่ละที่บางวันมันอาจจะแบบเขาหยอดน้ำมันแล้วมันลื่นขึ้น มันยกมันก็ยกเบาขึ้น หรือว่ามันนึงมันชื้นแล้วมันเป็นสนิม มันก็หนืดขึ้นถูกไหมมันมันกะยากมากแล้ว machine หรือเครื่องแต่ละที่มัน มันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ยึดไว้กับ free weight นั่นคือ ใช้ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัว ไม่ว่าจะเป็นดัมเบลคู่หนึ่ง หรือบาร์เบล ที่เรามั่นใจว่าเนี่ยน้ำหนักมันมาตรฐานตรงนะ ไม่ก็เราเล่นที่จิมเดียวนี่แหละ แต่เราใช้บาร์เบลไอ้ตัวนี้อันเดียว นี่คือเรื่องที่เราสามารถที่จะ track ได้นะครับ การพักตามมาแล้ว อันนี้ผมเห็นผิดพลาดกันเยอะมากคือเล่นหนักเกินไป แต่คำว่าหนักเกินไปในแต่ละคนมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกัน ในแต่ละช่วงอายุ มันไม่เท่ากัน เด็กก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง ช่วงวัยรุ่น ผู้ใหญ่อายุ แก่ก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งมันมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องดูร่างกายและฟังร่างกายให้ดี สุดท้ายมันก็จะย้อนมานี่ครับ ที่เราจดมา ที่เรา track เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญ เราจะได้รู้ไงครับว่า ไอ้ตรงนี้เราควรจะถอยมาสักหน่อยแล้วนะ มันไม่มี progress ขึ้นมาแล้วนะ มันอ้วนเท่าเดิมนะ ทั้งทั้งที่เรา กินของเรามันดีขึ้นนะ มันมันเลยมันเลยมันเลยไม่รู้จะไปเอาตรงไหนว่ามันผิดที่อาหารที่เรากินหรือเปล่าหรือผิดที่เรายกไม่หนักพอหรือเปล่าหรือผิดที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าเห็นไหมฮะ มันมันมันเชื่อมกันหมดพวกคนอาจจะทราบดีแล้วนะฮะแต่ผมขอขออนุญาตอธิบายสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ทราบมันคือ chest and tricep ส่วนมากเขาจะเอาวางไว้ด้วยกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้าอกใช่ไหมวันที่เราเล่นหน้าอกวันที่เราเล่น push วันที่เราเล่นแบบ bench press นะท่าหลักของการเล่นหน้าอกหรือว่าวิดพื้นก็ได้ เราเราเรา ยังไงยังไงแขนหลังมันต้องเข้ามาช่วยอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานี่คือร่างกายของเรา หน้าอกแขนหลังมันจะตึงๆ เราจะรู้สึกได้เลย มันเลยกลายเป็นว่า secondary เหมือนกับว่า กล้ามเนื้อชิ้นที่สองที่มา involve เข้ามา นอกจากหน้าอก และแขนหลังที่ตามมาหัวไหล่ครับผม หัวไหล่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวไหล่ side delt แล้วก็ front มันจะมีสองสองส่วนใช่ไหมก้อนนี้แล้วก้อนข้างๆนี้ถูกไหมครับ มันจะเข้ามาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเอามาเล่นในวันเดียวกัน เนี่ย โอเค ใช่ไหม บอกในอีกทางนึงก็คือว่าในวันต่อมาถ้าเราเริ่มเล่นวันต่อมาเนี่ย เราก็ไม่ควรจะเอาเล่นท่าหรืออะไรก็ตามแต่ให้มันมีกล้ามเนื้อส่วนเนี้ย เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าเราต้องการให้อีกวันหนึ่งเป็นวันที่แบบมันมันได้ซ่อมแซมตัวเองละได้พักแล้วเพื่อวันหน้าหน้าที่เราจะมาเล่นมันอีกทีเนี่ยมัน recovery ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวันต่อมา มันจึงเหมาะกับที่เขาตั้งกันไว้ว่าคือเป็นวันที่เล่นหลังละกัน เพราะวันเล่นหลังมันคือคนละส่วนกันนั่นหมายถึงว่าวันแรกเล่นหน้าอกเล่น อันนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนาะหัวไหล่แขนหลัง วันเล่นหลังมันก็ไปหลังละ ถูกไหมไปหลังแล้วตอนแรกเป็นไง ยังขาด bicep ใช่ไหมแขน เพราะฉะนั้น back and bi เขาเลยเรียกกันอย่างนั้น chest and tri back and bi เขาเลยเรียกกันประมาณนั้นอย่างเงี้ยนะครับหลังเนี่ยมันก็จะมีส่วนของ traps เข้ามาด้วย บางคนเอาเอาไปเล่นในวันเดียวกับหัวไหล่ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมแนะนำเอา chest กับหัวไหล่ไปในวันเดียวกันข้างหน้านี้ back หลังทั้งแผงฮะ bicep ในวันเดียวกัน trap ในวันเดียวกันเพราะมันเป็นเหมือนกับการอะไรนะเขาเรียก pull การดึง push เนี่ยมันไปอีกแบบหนึ่งหัวไหล่แล้วอ่าและส่วนนี้บางคนบางคนจะคิดว่าหัวไหล่จะไปเล่นด้วยกัน แต่ว่าสำหรับมาวิเคราะห์ดูจริงๆนะครับ rear delt เนี่ยเอาจริงๆมันก็เป็นในส่วนของหัวไหล่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันก็เป็นหลังของเรานั่นแหละในส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น back and bi จะเป็นแบบว่า rear delt นะฮะ rear delt ก็คือไหล่หลังนั่นแหละ ไหล่หลังของเรานั่นแหละ เหลืออะไร เหลือขานั่นเอง ต่อมาก็เหลือขาก็คืออาจจะวันต่อมาพักวันต่อมาเลยเล่นขาขาก็จะแบบมีก้นด้วยนะครับวันวันนี้เป็นวันที่เล่นหนักหนักแน่ๆแหละแต่เอาเข้าจริงถ้าเราแบ่งเป็นสามส่วนอย่างเงี้ย ทุกวันมันต้องหนัก เพราะว่าอะไรด้วยท่าของมันนะครับ ด้วยท่าของมัน เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดทุกคนเคยไป search มาทุกคนจะเคยได้ยินนี่คำนี้ครับ push pull legs push pull legs นะครับ วันที่มีการผลัก วันที่เป็นการดึง วันที่เป็นการเล่นขานะครับวัน push เนี่ย ก็ย้อนกลับมาเป็นวันเล่นหน้าอก และก็ย้อนกลับมาคำว่า track และย้อนกลับมาคำว่า big lift นั่นก็คือว่าท่าไหนก็ตามที่มันสามารถ track ได้ เราเอาท่านั้นน่ะเป็นท่าแรกของเราเลย ในในตอนที่เรามีพลังมากที่สุดถูกไหมคือเราไปยิมแล้วเรา warm แล้ว ในช่วงแรกของการออกกำลังกายมันต้องเป็นการก่อนตอนเราต้องมีพลังงานเยอะที่สุดใช่ไหมถูกไหมอันนี้ไม่แน่นอนไม่ใช่ว่าไปไปรอไป track ตอนท้ายๆไม่ใช่ท่า bench press ก็เป็นท่าหนึ่งที่เป็นเขาเรียกเป็น free weight เป็นการใช้บาร์เบลเราไป search ดูนะครับ แต่จะ bench press ด้วยบาร์เบลหรือดัมเบลถนัดยังไงเอาอย่างนั้นแล้วยึดอย่างนั้นเป็นท่าแรก เรายกได้กี่ครั้ง เรายกได้หนักขึ้นหรือเปล่า แม้แต่ว่าหนักขึ้นนิดเดียว ก็ถือว่าเป็น progress ที่ดี หรือเราอาจจะรู้แค่ว่าฟอร์มของเราหรือท่าของเราความนิ่งของเราอ่ะมันมั่นคงมากขึ้น นั่นก็คือ progress ของเราอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ดีมากตอนเรา track เราก็ติ๊กถูกได้เลยว่ามันมีการพัฒนา เข้าใจอยู่นะฮะอย่างที่ว่าไปนะครับ progress มันหมายถึงได้หลายอย่าง ช่วงนั้นลดน้ำหนัก แล้วมันยังคงน้ำหนักอยู่ตรงน้ำหนักการยกได้อยู่ แล้วช่วงนั้นลดน้ำหนักก็ถือว่าเป็น progress ใช่ไหมฮะ track ไว้นะครับผม ผมผมไม่ใช้ดัมเบลส่วนนะฮะส่วนว่าจะยกกี่ครั้งเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนซับซ้อนมากนะครับ และแต่ละช่วงมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องเหมือนกันตลอดเวลา เอาเป็นว่านะฮะ ในช่วงนั้นน่ะที่คุณเล่นคุณอาจจะบอกว่าคุณจะเล่น ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง ยกหนักนิดนึง คุณอาจจะบอกว่าช่วงนั้นฉันจะยกประมาณหกครั้ง หกครั้งนี่คือครั้งที่หกเนี่ย มันจะไม่ไหวละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราแล้วจะไม่ไหวแล้วถูกไหมกับท่าที่มันยังดีอยู่นะไม่ใช่แบบ ผิดท่านะครับ ก็ยึดไว้ว่าหกครั้งช่วงนั้นนั่นแหละไอ้ช่วงนั้นเรายกหกครั้งอาทิตย์ต่อมาอาทิตย์ต่อมาอาทิตย์ต่อมาก็ประมาณหกครั้ง มันจะได้ track ได้คล้ายๆกัน track ได้คล้ายๆกันไอ้ท่าแรกเนี่ยเป็นท่าที่สำคัญเราจะได้รู้ว่ามีการ track ยังไงส่วนหลังๆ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 มาเนี่ย เราจะเอา exercise อะไรเข้ามาก็แล้วแต่เราละเอามา add เสริม อันนึงจะเป็น หน้าอกส่วนบนหน้าอกส่วนล่าง fly ว่ากันไป เรื่องนี้ก็ยาวอีกแต่ มันไม่ใช่ท่าที่สามารถที่จะเอามา track ได้ เราจะไป track ในท่าที่สองมันก็ ไม่ไม่ work เท่ากับท่าแรกที่เรายังมีพลังเต็มมันจะแบบค่อนข้างที่จะแน่นอนมากกว่านะครับ นั่นคือในส่วนของหน้าอก ดัมเบลก็ได้บาร์เบลก็ได้ แขนหลังครับแขนหลัง เราก็ต้อง track เหมือนกันนะครับจำเป็นมากๆหาสักท่าหนึ่งที่มันเป็น free weight จะเป็น ดัมเบลขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ จะเป็นอย่างที่ผมบอกวันนี้ก็ได้ kickback เลยก็ได้ ทีละข้างผมว่าเหมาะมากนะฮะ kickback ทีละข้างเหมาะมากเป็นดัมเบลธรรมดานี่แหละ ท่าให้ดีไม่ได้แบบเราจะโยก ตั้งท่าให้ดี วันนี้ ห้ากิโล ต่อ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 ไปมันก็น่าจะเพิ่มเป็นหกกิโล หรือว่า ห้ากิโลต่อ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 ไป เมื่อวานเมื่อครั้งก่อนยกได้ หกครั้งครั้งต่อมาเฮ้ยเจ็ดครั้งละอ่ามี progress ท่านี้นะครับค่อนข้างที่จะ บางคนบอกว่ามันเป็นวันที่แบบ ได้ขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆเอาเอาเอาจริงแล้วเขาจะไปเล่นในวันที่เป็นหลังซะมากกว่า ขามันมันต้องย่อให้หมดอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า deadlift มันไม่ได้แบบแต่มันก็จะแยกเป็นสอง สองส่วนนะครับเป็นซูโม่ เป็น sumo deadlift หรือว่าเป็น con conventional น่าจะเรียกประมาณนั้นนะครับ bicep เช่นเดียวกันครับจะเป็นอะไรก็ได้จะเป็นทีละข้างก็ได้ แต่งั้นเราต้อง track ครับผมยกกี่ครั้งฟอร์มแบบฟอร์มที่ถูกต้องน้ำหนักเท่าไหร่ track ไปเลยและส่วนหลังจากเนี้ย หลังจากเนี้ยไอ้เล่นหลังจะเป็นท่าอื่นๆ bicep จะเป็นท่าอื่นจะมาเสริมเนี่ยไม่เป็นไรเอาเลยตามเต็มที่อยากเอาอะไรก็เอา add เข้ามา แต่ อย่าลืม track ท่าแรกตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ อันสุดท้าย legs คงไม่ได้พูดอะไรมาก squat นะครับ squat เป็นท่าหลักที่สามารถที่จะ track ได้แต่หากว่าวันต่อมาเรามาเล่นขาเนี่ยเอ๊ะ deadlift เนี่ย มันก็ไปขาแล้วเหมือนกัน นั้นก็ยากแล้วสิ ที่หนึ่งร่างกายจะซ่อมแซมเพียงพอจะไปนี่ มี option หนึ่งครับ พัก หนึ่งถึงสอง วันตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นบางคนก็จะเป็น เล่น สอง วันพัก หนึ่ง วัน เป็นอย่างนี้นะ เล่น สอง วัน push pull พัก leg push พักอะไรแบบอะไรประมาณเนี้ยแต่ผมอยากจะแนะนำยังไงก็ตามเราให้เราจัดยังไงก็ตามให้มันวันนี้มันเป็นการพักขึ้นมา เพราะว่า เล่นขาเนี่ยมัน เรื่องใหญ่ มันต้องการพลังงานเยอะนะครับไอ้พวกนี้ก็ต้องการการซ่อมแซมเยอะ ถ้าเราไปซ้ำขาอีกเนี่ยร่างกายมันยิ่งจะเขาเรียกว่าเครียดมันเครียดมาก มันจำเป็นมากๆนะฮะที่ต้องพักเรื่องพักเรื่องสำคัญไม่มีใคร ถ้าใครเห็นความพักไม่สำคัญนี่ผมว่า ทุกคนผิดทางผิดทางจริงๆจะจะไม่มีใครนะครับ จะไม่มีโค้ชคนไหนเทรนเนอร์คนไหนบอกว่า train เจ็ดวันต่ออาทิตย์ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการเล่นหนักมันไม่ดี แต่กลายว่าทุกคนมาทำกับทำกับร่างกายตัวเองว่าเออตรงนั้นฉันเล่นหนัก อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นความอยาก ที่ผิดผิดอ่ะการ mindset ที่ผิดผิดบอกว่าเฮ้ยเราจะเอ่อไม่ train hard ไม่ได้นะไป train hard ไม่ได้นะอันนี้คือมันเป็นการปูมาผิดทางอะนะมันมันเรื่องการที่ห้ามตัวเองไม่ไป train ให้ห้ามตัวเองให้พักเนี่ย มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบ เป็นการฝึกอย่างดีมากอย่างหนึ่งเหมือนกันนะการการพักนะผมจะเล่นวันเว้นวันยึดไว้ก่อน วันเว้นวันจะไม่เล่นติดกัน ยังไงผมก็ต้องให้ร่างกายได้พัก แล้วผมคิดว่าเนี่ย work สุดๆแล้วเพราะผมเคยเล่นหนักมาก่อนเคยเล่นแบบรอมาเยอะแยะมากมาย แต่วันเว้นวันลองยึดไว้อย่างนั้นก่อนลองดู ผมเชื่อมากๆเลยทุกคนจะพบ progress ที่ดีมากๆ ยึดไว้ว่าวันเว้นวัน push พัก pull นะพัก แต่ผมผม จะมี สองวันแทรกเข้ามาเมื่อที่เรารู้สึกว่า วันนี้มันจำเป็นที่ต้องพัก อาจจะเป็นที่งานช่วงนั้นทำแบบ มันต้องออกไปใช้แรงเยอะ ออกไป outdoor เยอะ มี cardio เข้ามา มีเก็บความเครียดเรื่องงานเรื่องนั้นเรื่องนี้จะทำให้แบบนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ มันก็ต้องพักสองวันถูกไหมเพราะฉะนั้นฟังร่างกายดีที่สุดเลยครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้แบบมันไม่ไหวแล้วจะต้องผลักตัวเองออกไปมัน มันเหมือนกับคุณกำลังเดินถอยหลังอยู่ สองก้าวหน้าหนึ่งก้าวหลัง นะครับอดสักนิดหนึ่ง วันนั้น วันที่วันพักวันนั้นเนี่ยอาจจะเล่นกล้ามเนื้อส่วนเล็กๆก็ได้ rear delt ก็ได้ front delt ก็ได้ bicep เบาๆก็ได้ หน้าท้อง add เข้าไปเบาๆก็ได้ ไม่ก็เป็น light cardio ก็ได้สำคัญมากๆนะครับ เรื่องนี้ผมอยากจะให้ทุกคนเก็บไว้เป็นการพิจารณาเลย เอางี้นะครับ ถ้าเป็นแบบผม เป็นแบบผมนะ ผมจะไม่เป็น push pull leg แบบ ทั่วไปขนาดนั้น ผมจะ ใส่นี่มาด้วยครับ ในระหว่างตรงนี้ครับ บนที่เป็นหัวไหล่ เพราะอะไรลองฟังนี้นะฮะหน้าอกที่มันโดนกระทบหัวไหล่ไปแล้วเนี่ยในนั้นอะในวันแรกเนี่ย เราได้พักเราได้พักแล้วเราก็ได้พักถูกไหมเพราะว่าเล่นวันเว้นวันถูกไหมพักพักพักแล้วมาเล่นหัวหัวไหล่หัวไหล่ทีนึง เอ้ยไม่ใช่หัวไหล่ทีนึงมาเล่นหัวไหล่แล้วทีนี้ถูกไหม เราเล่นหัวไหล่เรายังไม่ได้เล่นเลยถูกไหมยังไม่เล่นหัวไหล่เลยเราใส่หัวไหล่มาตรงนี้ หัวไหล่ก็อย่างที่ว่าไปถ้าเราเล่นหัวไหล่มันก็ต้องกระทบ หน้าอกเหมือนเดิมอาจจะเป็นหน้าอกส่วนบนซะมากด้วยซ้ำเห็นไหมครับนั่นหมายถึงว่าเรามา กระทบหน้าอกอีกทีหนึ่งไอ้กล้ามเนื้อที่มันซ่อมแซมจะเสร็จเสร็จแล้วเนี่ย มาถึงวันเนี้ยมันจะเสร็จละ เราไปเหมือนกับ กระตุ้นมาอีกนิดนึงอ่ะโอ้โหเท่านั้นแหละครับ เท่านั้นแหละครับนี่คือ game changer เลยคือ มันจะไม่มีคำว่าให้หยุดได้ให้ร่างกายได้แบบแบบทิ้งระยะเวลาแบบเอาไม่มีอะไรมากระตุ้นแล้วใช่ไหมตลอดเลยอ่ะ พอเข้าใจอยู่เนาะมันเป็นเหมือนกับ หน้าอกไหล่ ปึ๊บแล้วก็หน้าอกไหล่อีกทีนึงอ่ะ โอ้โหสุดยอดมากผมจะบอกให้แล้วแล้วคือแล้วถ้าเราสังเกตดูจริงๆจริง deadlift มันเป็นท่าที่โหดมาก หนักมาก ถูกไหม squat เป็นท่าที่หนักมากโหดมากแต่ bench press แล้วก็ shoulder เนี่ยมันยังเป็นแบบกล้ามเนื้อแบบสองส่วน มันกล้ามเนื้อชิ้นมันยังเล็กอยู่หลังนี่ใหญ่มากนะขานี่กล้ามเนื้อใหญ่ที่สุดของร่างกายนะครับ แต่หัวไหล่แล้วก็หน้าอกสังเกตไหมมันไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยเหมือนกับมันมาซ้ำกันสองทีได้เลย นี่เลยครับ อก อกแขนหลัง พัก หลัง แขนหน้า เสร็จปั๊บพัก หัวไหล่ ซัดเต็มเลยหัวไหล่นะฮะเราอาจจะ เน้น หน้าหน้าท้อง เข้ามาด้วยวันนี้ก็ได้ สวยงามมาก ได้ละ พักแล้วทีนี้ พักหนึ่ง ถึง สองวันนะ แล้วไปใส่ขาจัดให้หนัก หวังว่าทุกคนจะได้อะไรบ้างนะครับตรงนี้อ่าแล้วอยากจะแถม secret อีกอย่างหนึ่งที่ ผมเองคนหนึ่งก็ไม่สมัยว่าไม่เคยมีใครบอกเรื่องนี้มาก่อนเลยวะ นั่นคือเรื่องของ การที่เรา train เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าไงว่า progress มันต้อง มากกว่าครั้งครั้งก่อนเสมอไปอ่ะถ้าถ้าเรามองเป็นแค่หนึ่งอาทิตย์จบอาทิตย์หน้า มากกว่าครั้งนี้อาทิตย์หน้ามากกว่าครั้งนี้มัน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 ไม่ถูกต้องอีกนะฮะมันก็ไม่ใช่นะฮะผมจึงจึงจึงมีวิธีนี้ให้ทุกคนฝากเอาไป create ตารางโปรแกรมการออกกำลังกายให้กับตัวเองกันแล้วกันนะครับนั่นคือ week หนึ่งสมมติว่า week หนึ่ง เราออก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเออไอ้ week นี้คือเราเป็นวันที่เล่นเต็มที่ เต็มที่เลย week ที่สองก็เหมือนกัน push pull leg เหมือนกัน สมมติว่านะ week ที่สอง push pull leg เหมือนกัน แต่ week ที่สองเนี่ยเราเอาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ week แรกเราเรายกได้หนักเท่าไหร่ week แรกเราจำนวนการยกกี่ครั้งมากเท่าไหร่ เราลดลงเหลือแค่ ห้าสิบ เลย ครึ่งหนึ่งเลย เห็นไหมฮะ week ที่สาม เราบอกว่าเราเอาเอาขึ้นมาแต่ไม่ต้องขึ้นมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สมมุตินะครับผมสมมุติตัวเลขขึ้นมานะครับ แต่เนี้ย work เหมือนกันนะครับ week ที่สาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ต้องถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น week ที่สามเป็นวันที่เหมือนกับเหมือนกับ week แรกเป็นวันที่เล่นหนัก week ที่สองเหมือนกันตารางเหมือนกันเป็นวันที่เล่นเบา week ที่สามเป็นวันที่เล่น ปานกลาง หนักขึ้นมาปานกลาง week สุดท้ายเราอาจจะเป็น week พักไปเลย แล้วพอขึ้นเดือนสองนั่นหมายถึงว่า week ที่ห้าถูกไหมอันนี้คือ week หนึ่ง week สอง week สาม week สี่ week ห้านี่คือเดือนสอง ทุกคนกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ทุกคนได้พักเต็มที่ ทุกคนก็ track ได้หมดทุกทุก week ถูกไหม คุณก็ track ได้หมดทุก week ก็ ในเดือนที่สอง week ที่ห้าคุณก็ track กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่สอง week ที่หกคุณก็ track กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่กัน อย่าลืมแล้วกันนะครับ วันนี้ที่บอกไปทั้งหมด สุดท้ายคงจะเน้นย้ำเรื่องของการ track เรื่องของการใช้ free weight หรือ big lift นะ squat bench press อ่าโอ้ shoulder press นะครับ shoulder press ต่างๆนะจะเป็น shoulder shoulder press ต่างๆนะจะว่าจะเป็น dumbbell หรือเป็น barbell ก็ได้นะครับ ไปไปไปหาข้อมูลมาจะว่าจะเป็นนั่งหรือว่าจะเป็นยืนเล่น เอาท่าดึงท่าหนึ่งเป็นท่าแรกที่เป็น track ได้นะฮะแล้วก็การพักนี่เป็นเรื่องสำคัญนี้ผมว่าเหมาะก็คือวันเว้นวันไปเลย วันไหนที่จะต้องพักสองวันก็พักสองวัน แต่ที่นั้นขึ้นอยู่กับกิจกรรมของทุกคนที่ขึ้นอยู่กับความซีเรียสของทุกคนแต่การพักเป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่มีโค้ชคนไหนจะจะบอกให้คุณเล่นมันเจ็ดวันไม่มีทางนะครับการพักมันคือการสร้างมันคือการ การเข้าไปเล่นคือการพังพักนี่คือการสร้างนะครับทุกคนต้องทราบตรงนี้ เรื่องต่อมา push pull leg ได้อธิบายไปแล้วเรื่องของท่าได้อธิบายไปแล้วว่าทุกคนจะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอได้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเทคนิคก็คือ add ในส่วนของหัวไหล่เข้ามาตรงนี้ แล้วก็เทคนิคมากก็คือเรื่องของการพัก แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายที่ย้ำไปก็คือมันไม่จำเป็นที่ต้องเหมือนกันหมด ทั้งอาทิตย์ อาทิตย์แรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาทิตย์ที่สองเล่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สี่อาจจะพักก็ได้อันนี้แค่ตัวตัวอย่างนะครับผม แค่ตัวอย่างนะครับผมถ้าเรา track แล้วเราชัวร์แล้วโปรแกรมเราเหมือนเดิมแล้วเรากินแบบคล้ายๆเดิมแล้วมันก็วัดผลกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับเราจะได้วิเคราะห์ถูกพูดง่ายๆถือว่า คือถ้าเกิดมันมีการยกได้หนักขึ้น แบบยกได้ดีขึ้นเราจะได้รู้ไงเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเล่นแล้วเราไม่มีการยกแล้วมันไม่รู้มันก็จะไปกะได้ยังไงวะถูกไหม พอมันพอมันมีอะไรเพิ่มมากขึ้นเราไม่ได้มาวิเคราะห์ได้แล้วว่าที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเพราะ อาหารการกินที่เรากินเนี่ยมันดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเออช่วงนี้เราพัก พักแบบนี้เนี่ยมันดีนะมันถึงจะได้มีมีการเพิ่มมากขึ้น หรือว่าเอ๊ะน้ำหนักก็เหมือนเดิมนะแต่เรายกได้มากขึ้นโอ้งั้นแสดงว่าเราเพิ่มกล้ามเนื้อได้แล้วนะเว้ยถูกป่ะ มันจะได้ track ได้เพราะว่าอย่างที่ว่าไปครับ ไอ้ไอ้ไอ้เครื่องวัดไขมันที่เครื่องวัดอะไรพวกนี้มันมันไม่ได้ตรงหรอกนะฮะที่มันตรงมากๆก็คือ นี่แหละครับผม การที่เรา track น้ำหนักที่เรายกได้เพราะว่าถ้าเรายกได้หนักมากขึ้นมันก็หมายถึงได้ไม่กี่อย่างครับน้ำหนักเรามากขึ้นเพราะ กล้ามเนื้อหรือว่าไขมันเท่านั้นเองนะครับผมหลักๆก็อยากให้ทุกคนรู้ตรงนี้เท่านั้นแหละขอโทษด้วยอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นวิดีโอที่ยาวแต่ก็หวังมากๆว่าจะได้อะไร ไปมากกับวิดีโอนี้ มีคำถามอะไรต่อจากนี้จัดมาได้เลยเต็มๆจะจัดให้ถ้ามีเวลา ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับช่วงนี้รักษาสุขภาพครับผมไป โชคดีครับสวัสดีครับ